ต้องยอมเขานะ เป็นเซตอย่างเงี้ย ดูดิ 199 อ่ะ คือแบบใจโฮป
이 모든 건 우연이 아니야. 그냥 그냥.
สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้พัดบุกเดี่ยวไปเที่ยวไทเปเด้อ แล้วก็วันนี้เราจะมาเอาใจคนที่เป็นอาร์มี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะไปในสถานที่ที่เป็นของอาร์มี่ทั้งนั้นเลย แล้วเราก็ดูกันว่าเราจะหลงหรือจะเจอค่ะ
달려 달 하루아침에 전부 탕진 달려 달려 내가 벌어 내가 사치 달려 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 달려.
난 원해 cruising on the bay 원해 cruising like Nemo 돈은 없지만 떠나고 싶어 멀리로 난 돈은 없지만.
จ้า และตอนนี้นะเราก็กำลังจะไปที่แฟนคาเฟ่ในไทเปนะแฟนคาเฟ่มันก็คือคาเฟ่นั่นแหละ BTS ซะส่วนใหญ่อะนะ เราก็จะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสำหรับชาวอาร์มี่ทั้งหลาย <laughs> ไปกัน จ้า ออกจากทางออกที่ 8 แล้วนะ แล้วก็เดินตรงไปเลย ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนมานะ มันก็เดินตรงไปเลย ประมาณบล็อกที่2บล็อกที่2แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปเจอนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปพอเราเจอสี่แยกนี้ ตรงนี้นะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเลย go go
날 스치는 그대의 옅은 그 목소리 내 이름을 한 번만 더 불러주세요. 알아버린 노을 아래 멈춰 서 있지만 그댈 향해 한 걸음씩 걸어갈래. Step.
มันจะหายากหน่อยนะ ให้สังเกตตรงนี้ ไลเออร์ฟู ไลเออร์ฟู ไฮไลท์นี่นะ แล้วก็ นี่แฟนคาเฟ่นี่นะ โอ้เดินผ่านไป เมื่อกี้เดินผ่านไป จ้า จ้าดา ว้าว อันนี้คือถ้าเราจะ สั่งเป็นลูกเห็นไหมมันจะมีแบบ ว้าว ไปค่ะ ชิมินชิมิน ว้าว เปิดยังอ่ะ มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็สั่งไปแล้วตอนนี้ รอเมนูมานะคะ เรามาดูบรรยากาศในร้านกัน
달려 달려 하루아침에 전부 탕진 달려 달려 내가 벌어 내가 사치 달려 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 달려
난 원해 cruising on the bay 원해 cruising like Nemo 돈은 없지만 떠나
อ๋อมาแล้วนะคะจ้าดานนี่คือที่เราสั่งไปเนาะ แล้วก็ตอนที่ไปจ่ายเงินน่ะ เขาจะให้ไอ้นี่มา นี่ได้ RM แทยองแล้วก็พี่จินมาค่ะ น่ารัก นี่คือเลือกที่เรารูปที่เราเลือกไปนะ น่ารัก ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะ ไปที่ใหม่นะก็คือ ที่ห้างที่เขาค่ะเปิดช็อปของ BT 21 กัน แต่ตอนนี้เราไม่เราแน่มั่นใจว่ารอบนี้เราหลงจริงๆแน่เพราะ เห็นว่าทางอ่ะ มันซับซ้อนมากเลย เราต้องแบบ ไปลุยกัน อย่าลืมนะคะตรงนี้นะค่อนข้าง ไฮไลท์นะ ฝนตกค่ะทุกคน ถึงฝนจะตกนะคะทุกคนเราก็จะไม่ย่อท้อ พอเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะออกจากสถานีที่หนึ่งนะประตูหนึ่ง แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็พอมาถึงสี่แยกก็เลี้ยวซ้ายนะคะเอ้ยเลี้ยวขวา
달려 달려 하루아침에 전부 탕진. 달려 달려 내가 벌어 내가 사치. 달려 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 달려.
난 원해 cruising on the bay, 원해 cruising like Nemo. 돈은 없지만 떠나고 싶어 멀리로. 난 돈은 없지만 서도 풀고 싶어 피로. 돈 없지만 먹고 싶어 오늘 제로.
열일해서 번 나의 pay 전부 다 내 배에 티끌 모아 티끌 탕진잼 다 지불해.
내버려둬.
เราเจอแล้ว Line Friend Store นะคะ นี่ มันอยู่ชั้นหนึ่งนี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย อยู่ชั้นหนึ่ง แต่ว่าอยู่มาข้างหลังหน่อยเดินมาลึกๆหน่อย ก็จะเจอเองนะคะ
과소비해버려도 내일 아침 내가 미친놈처럼 내 적금을 깨버려도.
내일은 없어 내 미랜 벌써 저당 잡혔어. 내 돈을 줬어 친구들 왔어. Do you want some? 달려 달려 하루아침에 전부 탕진. 달려 달려 Man I spend the next party. 달려 달려 지금 멈춰 뜰 때까지 해가 뜰 때까지. 탕진잼 탕진잼 탕진잼. 맘마마리야 탕진잼 탕진잼 탕진잼. 탕진잼 탕진잼 탕진잼.
Where the party at? 탕진잼 탕진잼 탕진잼. Where my money? Where the party at? 내 일주일 월화수목금금금금 내 통장이야 몇 번째 독이야. 나 매일같이 물 붓는 중. 차라리 그냥 까버려. 걱정만 하기엔 우린 꽤 젊어. 오늘 많은 고민보단 또 help.
ซื้อมาแล้วนะคะ ช่วยบอกเราว่าฉันซื้ออะไรมา เอาไว้ไปดูทีหลัง นี่นะคะ เห็นอันนี้ไหม สกินแคร์ร้านนี้นะ จีมินอะเคยบอกว่ามันดี และจีมินก็ใช้ตลอด จีมินกับเจโฮปเห็นใช้บ่อยมากตัวเนี้ย แล้วมันก็ไม่ได้ราคาถูกๆด้วย จริงๆตัวเนี้ย นี่ตัวนี้เห็นตัวนี้ไม่จีมินใช้สีน้ำเงินอยู่ ฉันเคยเห็นนางใช้ ทุกคนเราหาซัมซุงช็อปใหญ่ไม่เจอนะ มันเจอแต่ช็อปเล็กๆอ่ะ ซึ่งเราก็จะไม่หาแล้ว เพราะเราจะไปต่อที่ซีเหมินติงนะคะ แล้วก็จะเดินกลับทางเดิมนะ แต่ว่าเราจะไม่ไปที่ทางออกหมายเลข 1ของเชียงชาละ เราจะเดินไปที่ไทเปเลย ไปที่ตึก 101 เลย แล้วก็นั่งจากตึก 101 ไปชีเหมิน เราจะไปบุกร้านของ BTS กันค่ะ Let's go เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงชีเหมินติงแล้ว เราก็ไปหาร้านที่เราจะเข้ากันเลยค่ะ Let's go เราหาร้านที่เราจะมาเจอแล้วนะคะห่อห่อห่อนี่เลยขึ้นมาชั้น 2ค่ะอ๋อฮะอ๋อฮะไอโยกับชูก้าเลยนะคะ มาต้อนรับเรานะไอโกไทบอกโอ้ชีมินอ๋อไม่ได้แค่ติ่ง BTS เท่านั้นนะคะ คือ ติ่งเกาหลีค่ะ Love yourself.
อ๋อ เป็นติ่งนะคะ ตายกันไปข้างหนึ่งเลย ว้าว น่ารัก BTS นะคะ Wristband ไป เอาไว้ดูกันนะคะว่าพัดจะเสียเงินกับอะไรไปบ้าง ไปดูกันอีกทีตอนแกะกระเป๋าแล้วกัน โย ทุกคนคะ ตอนนี้พัดกลับมาถึงหอแล้ว เย้ หลังจากที่เราไปเดินร้านเคป๊อปที่ซีเหมินติงมาใช่ไหมแล้วพัดใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการเดิน ร้านมันไม่ใหญ่นะ ร้านมันเล็กมาก จะได้และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้นะ โอ้โห อันเนี้ยมันเป็นเซตแบบเขาบอกว่าเซตช่วยเหลือคนไม่มีเงินนะคะ ก็จะมีนี่มันเป็น Wings อัลบั้ม Wings นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ แล้วก็อันนี้เป็นสายที่เอาไว้ใส่คล้องกับบัตรเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดเป็นกล่องสุ่มอะเราก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร แล้วก็เดี๋ยวมาแกะดู แต่อันนี้เราไปซื้อที่ Line Friends นะคะ ตัวนี้ก็จะแพงหน่อยนะ แต่ว่าก็แบบนะหย่อนๆหน่อย แต่อันนี้นะคะเป็นที่ใส่การ์ด30 บาทเนาะ เราก็จะเอามาใส่การ์ดกันค่ะ จริงๆแล้วก็มีของขวัญวันเกิดของน้องอีก 2 ชิ้นนะ แต่เราก็ไม่เอามาโชว์ค่ะ ก็สรุปนะคะว่าทริปนี้เนี่ย พัดก็ไปจ่ายเงินมานะ ซึ่งเป็นเท่าไหร่ก็ไม่บอกนะคะ เป็นความลับค่ะ แต่ก็อยากให้ที่ไปครั้งนี้เนี่ยก็อยากแบบจะ ไปเป็นแบบเป็น guideline ให้สำหรับอาร์มี่ที่แบบอยากไปอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าหลายคนอะที่พัดถ่ายลงใน TikTok อะคือแบบมีคนถามมาเยอะมากเลยว่า เนี่ยไปยังไงอยู่ที่ไหนอยู่ไทเปอยู่ตรงไหนไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยพัดก็เลยแบบเดี๋ยวจะ ก็เลยแบบบอกเขาไปอะไรอย่างนี้เนาะ จริงด้วยพัดซื้ออันนี้มาด้วย นี่หมอนจีมินค่ะ มีสองด้าน นะ ค่ะก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้พัดกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
이 모든 건 우연이 아냐. 그냥 그냥.